ครับ สวัสดีทุกท่านครับผมก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ก็ สิ้นเดือนแล้วนะครับผมสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับก็ได้เวลามาใส่ปุ๋ยให้ทุเรียนกันต่อนะครับรอบที่สองนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยครั้งแรกวันที่หกสิงหานะครับก็ ถือโอกาสวันนี้สิ้นเดือนนะครับใส่ปุ๋ยรอบที่สองไปเลยนะครับเพื่อส่ง ให้ใบกลางนะครับผมทุเรียน ปุ๋ยที่ผมจะใช้ก็สองตัวนะครับ ก็จะใส่ยิบมันนะครับผมที่มี แคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับตัวนี้ช่วยเรื่องใบนะครับผม แล้วก็ ตัวที่สองที่จะใส่ก็คือ ปุ๋ยสูตรหกสามสามนะครับผมหกสามสามเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ ผมก็จะ แหวก แหวก ฟางนะครับผมแหวกฟางไอ้ที่คุมไว้ก่อนนะครับแล้วก็ กบทีหลังนะครับน้ำคงไม่ต้องลดนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกทุกวันอยู่แล้วครับดูพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ น่าคงจะตกทุกวันครับความชื้นในดินค่อนข้างสูงนะครับผม วิธีการใส่ปุ๋ยที่คิดว่า ถูกต้องนะครับผมคิดว่านะครับถูกต้องก็คือใส่ในช่วงเช้านะครับก่อนที่ จะมีแสงแดดนะครับผม ใส่ปุ๊บ ถ้าดินไม่มีความชื้นก็ลดน้ำนะผมแล้วก็คุมคุมคุมฟางคุมอะไรไว้เหมือนเดิมนะครับวัด เศษวัชพืชนะครับ เพื่อ แสงแดดออกมาเดี๋ยวต้นไม้จะ มีการคายน้ำแลกเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ดูด ธาตุอาหารขึ้นไปกินต่อนะครับก็คือวิธีการใส่ปุ๋ยที่คิดว่าถูกต้องนะครับผมเป็นวิธีที่ดีสุดก็คือช่วงเช้านะครับผม ก่อนแดดจะออกนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมใส่ปุ๋ยครับ ก็เตรียมถุงมือหน่อยนะครับผมเพื่อเพื่อว่าแหวก เศษ ใบไม้ครับที่คุมไว้นะครับผม แหวกออกก่อน วิธีการใส่ครับก็จะใส่รอบๆนะครับผมรอบๆรอบๆของ ขนาดของลำต้นนะครับผม สูงเท่าไหร่ก็ออกมาประมาณเท่านั้นครับเพื่อล่อรากออกไปอีกนะครับผมเพื่อล่อรากให้ออกไปครับ ประมาณสองสามคืบเลยนะครับผมหนึ่งสองสามสี่คืบนะครับต้น ต้นก็ใส่ระหว่าง ห่างจากลำต้นประมาณ ประมาณคืบหนึ่งออกมาถึงสี่คืบนะครับผม สี่ห้าคืบเลยนะครับ ก็ใส่ตัวแรกก่อนครับยิบมันนะครับผมยิบมันก็ใส่ก่อนเพราะว่ามีธาตุรอง ธาตุรองนะครับครบนะครับ ดูรอบๆครับผม ใส่ไม่เยอะนะครับผมไม่ไม่น่าจะถึงขีดครับ ต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับผม หกสามสามนะครับหกสามสาม ตัวนี้เป็นต้นแรกนะครับผมใบ ก็ ใบดาบยาวนะครับผมพร้อมที่จะกางแล้วนะครับ ถุงซิป ถุงซิปซีนมาอย่างดีเกิน แกะยากนะครับ แกะได้แล้วครับ ตัวนี้เป็นอินทรีย์เคมีใส่ มากหน่อยไม่เป็นไรครับ ครับเรียบร้อยครับต้นแรกครับเดี๋ยวก็ ผมไม่รดน้ำครับเพราะว่าความชื้นมีเดี๋ยวฝนตกลงมาอยู่แล้วเพราะว่ากบนะครับผม กบเหมือนเดิมครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับต้นแรกเดี๋ยวไปใส่ต้นที่สองกันต่อนะครับ ครับในต้นที่สองนะครับผมใบ กลางครับหมด เจออยู่ทุกวันนะครับหมดต้องจัดการมันครับ ใส่ยิบมันไปก่อนนะครับยิบมัน ก็ตัวหกสามสามนะครับ เรียบร้อยครับใส่ปุ๋ยทุเรียนสองต้นครับต้นนี้ เดี๋ยวผมจะนำ ใบไผ่มาคุมอีกทีนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีแล้วครับตัวนี้ ตรงตรงโคนต้นนะครับ มดนะครับตัวการเนี่ยมาชอบมากัดกัดยอดนะครับผมกินน้ำเลี้ยงมันเป็นมดตัวดำๆนะครับ ตัวสีดำนะครับ เป็นมดประจำพื้นที่เลยนะครับตัวนี้ ไข่มันจะสีขาวใหญ่ๆนะครับผมมดตัวนี้ ที่ผมเคยให้ ท่านผู้ชมได้ชมครั้งก่อนนะเอ๊ะมาดูใกล้ๆอีกทีนะครับใบ นี่ครับ ไปเริ่มกลางครับ จะสังเกตมีตัวห้ามตัวเบียนนะครับผมนี่ครับ ซ่อนอยู่นี่นะครับผม เพราะว่าผมจะไม่ใช้ยาฉีดนะครับผม สารเคมีนะครับผมไม่ใช้ครับเดี๋ยวจะถ้าจะใช้ก็ใช้พวกสมุนไพรแทนนะครับ ใบสาบเสือพวกนี้นะครับผม ใช้แทนสารเคมีนะครับยาป้องกัน โรคแมลงนะครับผมแมลง ใบเริ่มกลางครับนี่ กลางต้นนี้ไวนะครับต้นนี้ค่อนข้างไวครับ ใบ ใบเริ่มกลางนะครับก็ใส่ปุ๋ยช่วงนี้ก็พอดีครับส่งเสริมนะครับ ใบกลางเนี่ยก็ส่งเสริมให้ มันเขียวมันเข้มนะครับผม ปุ๋ยทางใบไม่จำเป็นนะครับผมผมจะไม่ใช้หรอกครับใบทางใบ ก็เน้นที่ ปรับปรุงโครงสร้างดินมากกว่านะครับผม อินทรีย์วัตถุครับสำคัญครับ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับผมนี่คือ ปัจจัยหลักนะครับผม ปุ๋ยนี่เป็นตัวส่งเสริมนะครับผมส่งเสริม ร่วมกับ จุลินทรีย์อินทรีย์วัตถุนะครับผมในดิน ครับ นี่คือ วิถีของผมนะครับผมบ้านสวนป่าเชิงดอยครับ ก็เรียบร้อยนะครับใส่ปุ๋ยเดี๋ยวก็ จะนำ ใบไผ่มาคุมๆหน่อยครับตรงนี้ส่วน ส่วนโคนนี่ครับผมส่วนนี้ ข้างบน ส่วนนี้ไม่ค่อย มีอะไรคุมนะครับมันจะมีอยู่ข้างๆเป็นอินทรีย์วัตถุล้วนๆนะครับผม ช่วย ย่อยสลายไปย่อยสลายไปก็เป็นอาหารของ จุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็ ส่งให้ต้นไม้นะครับผมเป็น เป็นระบบของมันนะครับระบบเป็นวิถี ธรรมชาตินะครับผม เราก็ คอยเลี้ยงดินให้ดินไปเลี้ยงพืชนะครับผม ส่วนปุ๋ยจะเป็นตัวส่งเสริมนะครับผม ให้ ต้นไม้ได้ มีธาตุอาหารมีความแข็งแรงมีช่วยกันนะครับผมทำงานนะครับร่วมกับจุลินทรีย์นะครับผม ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับการใส่ปุ๋ยทุเรียนสองต้นนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ของสวนป่าเชิงดอยนะครับผมคอยติดตามกันต่อไปครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเพื่อคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ